สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายทางประเทศไทย พามาตลาดนัดฝรั่ง รถหม้องนี้ขายอันนั้น อู้ หาบักหุ่งก็บ่พ้อ ได้แต่ผักชีลาวว่างหั้น บ่มีบักหุ่ง อืม <laughs> พ้อขาหมูแล้ว ขนม
C'est pas si c'est beau, c'est pas tellement beau. Hein? Non, c'est hein.
เออ
Hein? Tu veux?
เอ๊ะ no c'est bon ไก่ห้าดาวหมุนหลุนๆอยู่พี่น้อง
Ouais, t'as encore des oreilles à manger.
เออ ว่าสิซื้อขาหมู เลยบ่ซื้อดอก อันนี้เป็นอาหารของคน อาหารนั่น เหมือนบ้านเราแหม อันข้าวแกงแหม เออ ประมาณนั้นล่ะ จ้ะ โอ้ย โอ้ย เนี่ย มาโซนนี้ พ่อค้าแม่ค้า โอ้ ร้อยแปดสิบคูณสอง ไม่เปีย มองลี่อีละกำไซ เอ้า ผัวก็ได้ยืนจับมืออยู่บ่ให้ปล่อยมือเสียจ้อย ที่นอน ที่นอนห้าฟุตร้อยสี่สิบเก้ายูโร โอ้ย เบิ่ง
Des couvert.
โอ้ เขาเจ้าซื้อหมูซื้อหมา ซื้อหมูซื้อไก่ไส้กงไส้กรอก โอ้ ครบหมด เนี่ยพี่น้อง อือฮึ
On va
พอแล้ว
Paille, là.
ไปละ
Paille.
หาไปละ โอ้ หมู สะออนหมู แล้วทางนั้นเป็นผัก ย่างหาก็บ่พ้อบักหุ่ง ได้ผักชีลาวสองกำ เอ้า ผักชีลาวอยู่ร้านนี้ก็มี ข้อยสิ พอดีข้อยมีหอมอยู่สวน ข้อยสิไปอ่อมหมู บ่ทันอ่อมมื้อนี้ดอก มื้อลุนก่อน
C'est pas grave, ça va.
อือฮึ
Bon,
อือ
on fait des galettes de pommes de terre.
ฮะ
On fait des galettes
Galette.
de pommes de terre.
D'accord. Ouais. Mais des cuisines, hein?
Hein?
Des cuisines aussi, des quelques cuisines aussi.
Aujourd'hui, on a les cuillères qu'on a fait.
Ok, ok.
Purée de carottes.
Ouais. Mais d'accord. Mais fini.
Et demain, on fait des pommes de terre. On a des pommes de terre, toi, tu les épluches, moi.
โอเค d'accord จ้า เดี๋ยวถ่ายใหม่ให้เบิ่งเด้อ แค่นี้ล่ะจ้า